ต่างประเทศมีข่าวว่าคนสอนศาสนาเปิดรับบริจาคสร้างเรือโนอาห์ 25 ธันวาที่ผ่านมามีน้ำท่วมโลก เพอเจอร์ เขาประกาศเลื่อนวันสิ้นโลกออกไปแล้วค่ะโอ้ยปัญญาอ่อน เห็นว่ามีคนขายบ้านไปบริจาคเพราะอยากขึ้นเรือ เตรียมตัวเถอะเร็วๆนี้ coming soon ในประเทศไทยกำลังจะมีนะกูจะบอกให้ ในประเทศไทยกำลังจะมีเรื่องนี้ คนที่จะทำชุมชนพระโสดาบันเนี่ย มารูปแบบเดียวกับที่มึงพูดเลย เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งกำลังจะทำชุมชนโสดาบันมึงเตรียมตัวดูให้ดี เตรียมตัวเลย ไปซื้อที่กว้านซื้อที่แล้วต้องมีเจ้าภาพมีนายทุนและเดี๋ยวก็ขายบ้านกันในราคานั้นราคานี้มึงเตรียมตัวเลย แล้วเขาก็ยังพูดด้วยซ้ำไปว่าอะไรนะเดี๋ยวใคร ปามาสเขาไว้เยอะๆเขาจะไม่ให้อยู่ในหมู่บ้านโสดาบัน ใครที่ปามาสเขาดูถูกเหยียดหยามเขาไม่เชื่อเขาเดี๋ยวเวลาน้ำท่วมเขาจะไม่ให้คนเหล่านั้นไปอยู่ในชุมชนพระโสดาบันของเขาเพราะว่าชุมชนโสดาบันเขาจะไม่น้ำท่วมนี่พล็อตเรื่องเดียวกันเลยพล็อตเรื่องเดียวกันเลยใส่ชุดขาวเหมือนกูเลย โกนหัวเหมือนกูเลย ด่ากูช้ำ ด่ากูกระด่าวัดนาป่าพงเป็นประจำซ้ำๆเรื่อยๆกาจะเกาะกระแสกูดัง มึงเตรียมตัวรอดูเลยนี่เลย feel นี้เลย สร้างเรือโนอาห์ ป้องกันน้ำท่วมอีนี่สร้างบ้านชุมชนพระโสดาบันป้องกันน้ำท่วม